หนึ่ง สอง สาม ฮาลามาดริดโอ้โหครับและแล้วครับเราก็ได้ยินประโยคนี้จากคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับในงานเปิดตัวท่ามกลางแฟนๆนะครับที่มารอต้อนรับเขากว่า แปดหมื่น คนนะครับที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรกันบ้างในงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ของเอ็มบัปเป้ครับไปดูกันเลยครับ เรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับการเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่นะครับของคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับนี่ครับมีแฟนๆที่เข้ามาต้อนรับเขานะครับกว่า แปดหมื่น คนด้วยกันนะครับที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับโดยพิธีการในการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกล่าวต้อนรับก่อนนะครับจากทางฟลอเรนติโนเปเรสครับแล้วก็มีซีดานนะครับขึ้นมาคอยต้อนรับทางเอ็มบัปเป้ด้วยครับหลังจากนั้นนะครับเอ็มบัปเป้ก็เดินออกมาจากล็อกเกอร์รูมครับตามแคทวอล์กสีน้ำเงินนี่แหละครับแล้วทันใดที่เอ็มบัปเป้เดินออกมาครับโอ้โหครับแฟนๆนี่ก็เสียงส่งเสียงปรบมือนะครับแล้วก็ส่งเสียงเรียกชื่อเอ็มบัปเป้ลั่นสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเลยนะครับหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็เดินขึ้นสู่โพเดียมนะครับแล้วทางฟลอเรนติโนเปเรสครับก็กล่าวต้อนรับนะครับกล่าวพูดถึงความเป็นมาเป็นไปครับสุดท้ายเอ็มบัปเป้ครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับโดยเอ็มบัปเป้ก็บอกว่าวันนี้ฝันของผมเป็นจริงแล้วผมเหลือเชื่อมากๆผมฝันถึงเรอัลมาดริดมาหลายปีและในที่สุดผมก็ได้มาอยู่ที่นี่ผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้หนึ่ง สอง สาม ฮาลามาดริดครับนี่แหละครับเป็นประโยคสุดคลาสสิกเป็นประโยคที่เป็นธรรมเนียมของมาดริดแล้วนะครับและก็เป็นประโยคที่ไอดอลของเขานะครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเคยพูดเอาไว้นะครับในปี สองพันเก้า ครับ นี่แหละครับซีเนดินซีดานนะครับอดีตรุ่นพี่ทีมชาติฝรั่งเศสครับก็มารอต้อนรับน้องอย่างเอ็มบัปเป้ถึงบนเวทีเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่น่าประทับใจมากๆครับสำหรับทางซีเนดินซีดานตำนานของฝรั่งเศสแล้วก็ตำนานของเรอัลมาดริดครับที่มารับรุ่นน้องอย่างเอ็มบัปเป้ถึงสนามครับ และการเปิดตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้นะครับนี่คือหนึ่งในการเปิดตัวครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเปิดตัวนักเตะตลอดกาลนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับการเปิดตัวนักเตะสุดยิ่งใหญ่นะครับครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับตอนนั้นนะครับเดียโก้มาราโดน่านะครับย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับนาโปลีครับแล้วก็นี่ครับภาพด้านล่างเป็นการเปิดตัวของมาราโดน่านะครับในครั้งนั้นครับมีแฟนๆของนาโปลีครับเข้ามาต้อนรับเดียโก้มาราโดน่าถึงสนามนะครับ เจ็ดหมื่น คนด้วยกันนะครับถือเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับหลังจากนั้นนะครับไล่มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับก็ไม่มีการเปิดตัวนักเตะที่ยิ่งใหญ่แบบนี้อีกเลยนะครับจนกระทั่งนะครับในปี สองพันเก้า นะครับเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการทำลายสถิติของมาราโดน่าด้วยนะครับนั่นก็คือทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับย้ายจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับมาอยู่กับเรอัลมาดริดครับในปี สองพันเก้า และตอนนั้นครับมีแฟนๆเข้ามาที่เบอร์นาบิวนะครับในงานเปิดตัวของโรนัลโด แปดหมื่น คนครับเป็นสถิติโลกครับเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติการนะครับนี่แหละครับเป็นภาพตรงกลางนี้ครับการเปิดตัวของโรนัลโดเช่นเดียวกันครับเหมือนกันเลยครับกับทางโรนัลโดนะครับการเปิดตัวครั้งล่าสุดครับเมื่อช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาของทางเอ็มบัปเป้ครับความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ของการเปิดตัวเอ็มบัปเป้ไม่แพ้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับแฟนๆเข้ามาเต็มความจุของเบอร์นาบิวนะครับ แปดหมื่น คนด้วยกันนะครับนี่คือการเปิดตัวสามครั้งที่สุดยิ่งใหญ่ตลอดกาลของโลกฟุตบอลนะครับในการเปิดตัวนักเตะครับ และแน่นอนครับด้วยการเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับในครั้งแรกครับเดียโก้มาราโดน่าก็ประสบความสำเร็จแบบสุดๆกับนาโปลีนะครับสามารถพานาโปลีนะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์คว้าถ้วยสกูเดโต้ได้ด้วยนะครับส่วนทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างทุกสถิติในเวลานี้กับเรอัลมาดริดครับก็ยากนะครับที่ใครสักคนหนึ่งจะมาทำลายสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นดีลที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับตอนนั้นนี่มาดริดซื้อมาจากแมนยูแปดสิบล้านปอนด์แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่โรนัลโดได้ทำให้กับเรอัลมาดริดครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวนะครับก็ต้องมารอดูกันเลยครับการเปิดตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้นะครับสุดยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับโรนัลโดไม่แพ้มาราโดน่านะครับเอ็มบัปเป้จะประสบความสำเร็จกับมาดริดเหมือนกับที่โรนัลโดเคยทำไหมเหมือนกับที่มาราโดน่าเคยทำกับนาโปลีหรือเปล่านะครับก็ต้องมาตามดูกันนะครับแต่ว่าดูแล้วนะครับจากองค์ประกอบของเรอัลมาดริดครับเอ็มบัปเป้ได้มาเล่นกับทางวินิซิอุสโรดิโก้ได้เล่นกับทางจูดเบลลิงแฮมนะครับแดนกลางอย่างพวกชัวเมนี่นะครับคามาวินกาเกมรับอย่างพวกเอแดมิลิเตารูดิเกอร์นะครับโอ้โหถือว่ามาดริดชุดนี้น่าดูสุดๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ น่าจะมันมากๆครับอยากจะเห็นแล้วนะครับอยากจะเห็นเอ็มบัปเป้นะครับลงเล่นมากๆเลยนะครับในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวลงเล่นในเกมลาลีกาสเปนแล้วก็เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอยากเห็นครับการประสานงานของสุดยอดนักเตะที่มาอยู่ทีมทีมเดียวกันว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนครับ นี่แหละครับยิ้มแฉ่งเลยนะครับทางเอ็มบัปเป้นะครับก็สมใจอยากครับกับการได้ย้ายมาอยู่ในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวครับเหมือนกับที่เขาเคยวาดฝันเอาไว้ในตอนเด็กนะครับซึ่งตอนนั้นเขามีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเป็นไอดอลนะครับแล้วก็อยากจะมาอยู่กับมาดริดมีรูปตอนเด็กๆด้วยนะครับตอนที่เอ็มบัปเป้ใส่เสื้อของเรอัลมาดริดครับสุดท้ายครับความฝันเหล่านั้นในวัยเด็กของเอ็มบัปเป้มันก็เป็นจริงจนได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันเลยครับว่าผลงานของเอ็มบัปเป้นะครับในการเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับจะเป็นอย่างไรและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเอ็มบัปเป้ในการเล่นกับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์มาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ